หนูกลัว
ทำไมอ่ะ เอาก็ป๊าป๊าไง เอาน้องอยากเล่นด้วยอ่ะ <laughs> จิ๋วมา อาจารย์ตามมาตามมา น้องก็ขึ้นของน้องไปสิแล้วจะไปวนเวียนอะไรกับพี่ป๊อป
ลงไปก่อนเลยพ่อส่งเพื่อนก็ได้ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยแม่พ่อไม่เล่นเด็กก่อนก็ได้
<laughs> แล้วจะไถไปทำไม
เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาพี่ป๊อปตามป๊าป๊าไป
เป็นไงคะ
น้องจะแข่งแล้วนะ น้องจะแข่งหนูแล้วนะ มาพี่ป๊อปมา
มาเลย
<laughs> ไปเรียนไหม
ไม่เรียนค่ะ
ไม่เรียนทำไมอ่ะ
ไม่เรียน
ทำไมอ่ะไปเรียนสิแม่จะได้เรียนด้วย <laughs>
หนูยอมเรียนหมดยกเว้นสเก็ตบอร์ดแม่
อะไรนะคะ
หนูยอมเรียนหมดยกเว้นสเก็ตบอร์ด
ทำไมอ่ะ พี่ป๊อปใส่เสื้อตัวนี้อุตุปุมากอ่ะ คือดูเต็มไปทุกส่วนเลยอะ <laughs> น่ารักอ่ะ ใส่แบบนี้แหละลูก มันอุตุปุดีแม่ชอบ แม่ไม่ชอบแห้งๆผอมแห้ง น้อง พี่เหมียว หนูจะยกไปยกมาทำไมแล้วทำไมหนูไม่ใช้ขาไถ เอางี้ดีกว่าถ้าเราไม่เรียนสเก็ตบอร์ดเราไปหาซื้อสกูตเตอร์มาไถดีกว่า
เตอร์ก็มีแล้วนี่
แล้วเราจะซื้อสเก็ตบอร์ด
เอ้ยไม่ใช่สิ
Surf skate
ไม่ surf skate surf ที่ไหนล่ะ อ่า roller
นะคะก็ใช้
roller roller
มาเล่นเลยค่ะไม่เล่น
อ้าว
มาเล่นในบ้านเลยอันในบ้าน
รองเท้าหนูแม่ใส่ไม่ได้ไง
หนูว่าจะเล่นมาเล่นหนูจะเล่นสเก็ต
Skate board อะไร
หนูว่าหนูถนัดสเก็ตบอร์ดมันต้องทรงตัวยากมากเลยนะคะมาลองเล่นดู
ใช่
ให้มาม่าลองไหมล่ะ แต่มาม่าใส่รองเท้าหนูไม่ได้
ลองเล่นเลย เล่นมันเล่นที่หัดเลย
มันคือแบบเหมือนหมาต้องทรงตัวกันตรงที่มันเป็นยาวๆซึ่งเพราะรถเพราะล้อเขาอ่ะจะแบบว่า ไม่ได้เป็นเหมือนสี่ล้อนะคะเขาจะเป็นแบบสร้างเหมือนกัน ส่วนเขาจะเรียงแนวมาล้อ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 
พ่อ พ่อพ่อ พ่อ ประกันอุบัติเหตุมีวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> ประกันอุบัติเหตุมีวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> เอามา สองพี่น้องมา เจอกันหน่อย
เขาเป็นสายไทย
<laughs>
พูดอะไรมันจะโดน อัน
พี่เหมียวแล้วหนูจะยกไปยกมา
ซ้อม
<laughs> โอ้ย แม่ว่ามันได้เหงื่อเพราะว่าเรายกไปยกมานี่แหละแม่ว่านะ
อ๋อลองเล่น
ตั้งแต่แม่ล้มครั้งนั้นแม่ มีบาดแผลในใจแม่เลย
ทุกคนค่ะพี่จะเล่นแบบ
มาเลยค่ะพี่ Poppy ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
ครับ หนึ่งสอง
เดี๋ยวนึงนะคะหนูขอ
พ่อไปไถให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
จะเอาไกลถึงไหนคะ
เอาไกลถึงน้องอ่ะ น้องยกพี่ป๊อปยกขาขึ้นนี่ ป๊อปยกขาขึ้นเลยแม่ถ่ายให้ป๊อปยกขาขึ้นนั่งเมื่อกี้แหละนั่งเมื่อกี้แหละมาม่าทำให้อ่ะ
โอ้ ไม่ต้องค่ะ
แล้วก็ยกขาขึ้น
เดี๋ยว
นั่งขัดสมาธิบนสเก็ตอ่ะ
แต่หนูเสียวอะค่ะ
หนึ่ง
อย่าไทย หนูกลัว
<laughs> มันได้ออกกำลังกายตรงไหนแม่งง
ไม่แบบนี้มันไม่ใช่ค่ะ มันต้องแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ ตัวอย่าง ที่ดี ในการเล่นสูงในการเล่น ดูนะคะ พร้อมแล้วไปเลย อยากไปถึงน้องใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
<laughs> เอาที่พี่ป๊อปสบายใจ
อุ้ย
เอามาใหม่เอามาใหม่ ไม่ก็มาจากฝั่งนู้นเลย จ้ะ แม่เข้าใจ <laughs> เพื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่บ้า เอามาดูจิ๋วมั่งพี่ป๊อปมาอู้ดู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 สกอร์ดูสกอร์ ปิ้งอยากมาเล่นด้วยเนี่ย
เล่นให้นอกเล่น ความคุ้นเคย
ไปเรียนไหมเอาจิ๋วไปเรียนด้วย
ขอบมันเล็กนะ เลยลูก น้องไปชวนน้องตามมา
อันนี้บ้างว่ามันเล่น
อืม มา
เยอะเยอะเยอะ
ใครจะมาก่อน
หมุนหมุนหมุน พูดอะไร
นี่ชนะแล้วหนูไปก่อน
โอ้ย <laughs> คนนี้ก็จะเต้นตลอดเวลา ป้าเก่งอ่ะ ป๊อปดู เป็นกำลังใจให้ป้าด้วย
Surf skate
แล้วสเก็ตมันคนละอย่าง
ฝึกการทรงตัวไง
อันนั้นเท้าแตะลง
ใช่เท้าแตะลงพื้นแล้วป๊าจะฝึกทรงตัวได้ไงล่ะ
ใกล้พอนะมันอาจจะโดนหนูได้ อันตรายมากเลยการกีฬาอันนี้กีฬา
<laughs> ป๊าป๊าป๊า
มันต้อง ถ้าเล่นใหม่ๆต้องเล่นต้องมีสนับเข่าก่อน
อืม เอาที่ป๊าสบายใจเลยพอ
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ใช่เหงื่อออกนะ
ทำไร จะล้ม
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนกกันตลอด <laughs> ตอนนี้
<laughs>
Poppy คิดว่าเดี๋ยวนกต้องร้องตอนกลางคืนไม่แน่ ไม่รู้ค่ะ
แล้วใครจะตื่นเป็นคนป้อนอาหารนกป้อนน้ำนกคะ ขอทราบหน่อยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้า Poppy ไม่ตื่น ก็ต้องป๊าป้ามามา <laughs> ล้อเล่นค่ะ
น้องต้องรอดใช่ไหมคะพี่ป๊อป
ใช่ค่ะ Poppy ก็ดูอยู่นะคะ Poppy ก็ไปเช็คว่ามันแบบ นอนแล้วมันแบบหายใจไหม แบบนี้ค่ะ มันก็จะแบบ มันก็จะขยับตัวในการหายใจนะคะเดี๋ยวก็ต้องเช็คบ้างเลยนะว่ามันหายใจดีไหมมันอะไรบ้างแต่มันเล็กมากเลยค่ะ
แดงมากเลยอะแล้วแบบ ปีกยังไม่ขึ้นขนยังไม่ขึ้นเลย
หนูเหนื่อยแล้วเอ้ยหนูร้อนแล้วค่ะ
เออหนู พอยัง
หนูอยากขี่จักรยาน
เอาไปเอาจักรยานมาบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ค่ะบ๊ายบาย
บาย